Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันเสาร์นะ ถ้าฟังตรงวันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ ก็ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะ Richer Wiser Happier ของคุณวิลเลียมกรีนนะ เป็นหนังสือที่ผมก็เกริ่นมาสัก 2 สัปดาห์ได้แล้วมั้งครับ ที่บอกว่ามันเป็นหนังสือที่เขาพูดถึงการลงทุน เขาไปสัมภาษณ์นักลงทุนชื่อดังเยอะแยะเลย แล้วก็ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นมา แต่ว่าที่เอามาในรายการ Weekend Entrepreneur เนี่ยผมว่ามันเป็น บทเรียนหลายๆข้อเนี่ยผมว่ามัน apply กับ หรือว่าเอามาประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจได้ และอีกอย่างหนึ่งนะแม้กระทั่งไอ้เรื่องการลงทุนเองเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็น Weekend Entrepreneur นะเพราะว่า จะว่า มันก็เป็นอาชีพได้อาชีพหนึ่งเลยแหละนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่าเพิ่งลาออกมาเล่นหุ้นน่ะก็มาใช้เวลาเสาร์อาทิตย์มาศึกษามาฝึกฝนฝีมือก่อนนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันเลยนะ ในหนังสือมีบทเรียนถัดไปเขาบอกว่า จริงๆสิ่งที่เรารู้ทุกคนรู้นะก็คืออนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือลดความเสี่ยงนะลดความเสี่ยงลง ผมว่าดู basic แต่เป็น basic ที่คนไม่ค่อยคิดถึงอ่ะ คืออนาคตมีใครรู้บ้างไหมครับผมว่าน้อยนะเล่นหุ้นเนี่ยโอ๊ยตัวนี้ขึ้นแน่นอนตัวนั้นขึ้นแน่นอนก็ส่วนใหญ่ก็มั่วนะเพราะถ้าเกิดรู้ง่ายๆแบบนั้นก็ซื้อสิครับก็รวยละไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่พอไม่รู้เนี่ยหลายๆคนทำตรงข้ามนะอะไรที่เราไม่ชัดเจนกับเสี่ยงสูงบางคนเนี่ยขายบ้านขายรถไปซื้อหุ้นเลย ซึ่งก็พังกันมาเยอะแยะละบางคนบอกอาจารย์ไม่จริงหรอกเพื่อนผมมาขายบ้านขายรถไปซื้อหุ้นแล้วก็รวยเลย ก็ คนรวยเราอาจจะได้ยิน ชื่อเสียงเขาเราอาจจะได้อ่านหนังสือที่เขาเขียน แต่เขาอาจจะเป็น1ใน10 1ใน100 1ในพันไอคนที่เจ๊งไม่มีใครอยากออกหนังสือไม่มีใครอยากสัมภาษณ์ลงสื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง กลับมาที่ธุรกิจ ผมก็พูดอยู่เสมอฮะ Weekend Entrepreneur สไตล์อาจารย์นพดลก็แล้วกันถ้าเป็นสไตล์คนอื่นบอกโอ้โหอาจารย์อย่างนั้นรวยช้า ผมต้องทุ่มเลย ถ้าได้ก็ได้เสียก็เสียผมเป็นคนแบบนั้นก็เคารพครับคือเราอาจจะไม่เหมือนกันไงแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมบอกว่า low investment จำได้ไหม อย่าทุ่มเอาธุรกิจที่เริ่มต้นโดยไม่ต้องใช้เงินเยอะเอาแน่นอนรวยอาจจะยังไม่รวยมากหรอก แต่วันนึงเนี่ยถ้าเราทำจนกระทั่งเราเก่งเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองแล้วเราก็ปิดความเสี่ยงเราด้วยนะ ก็สะท้อนมาแล้วกันนะครับสำหรับการทำ Weekend Entrepreneur นะครับ เรื่องในหนังสือเล่มนี้ก็ยังพูดถึงว่าไอ้เรื่องของราคาหุ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำนายได้ยากเนาะ คราวนี้พอทำนายได้ยากเนี่ยก็ต้องระวังอีกเหมือนกัน อันนี้ผมว่าก็ชัดเจน ธุรกิจก็ทำนายได้ยากนะ วันนี้สินค้านี้ขายของขายดิบขายดีก็อย่าเพิ่งลำพองใจ หลายคนเนี่ยทำ Weekend Entrepreneur เนี่ยดีนะครับ ผมสนับสนุน แต่พอขายดีมากๆเข้าเนี่ยเกิดประมาทครับ ประมาทนี่คือแบบไปกู้มาเลย กะรวยเขานี้แหละโอ้รวยแน่ จริงๆเขาก็ดีระดับหนึ่งแล้วนะตอนเริ่มต้นก็ทำอย่างที่ผมแนะนำ คือตอนเริ่มต้นก็ใช้เงินลงทุนน้อยไม่ใช้มากอะไร แต่ว่าพอไปได้สักเดือน 2 เดือน พอเริ่มขายได้ขายดิบขายดี เริ่มแบบคิดการใหญ่เกินตัวเกินไป ผมไม่ได้ห้ามขยายกิจการนะ ขยายได้ครับ แต่ว่า ความประมาทเป็นเหตุแห่งความหายนะ ผมพูดแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะ บางทีมันขายดีมันขายดีได้แค่ช่วงเดียวอะ แล้วมันพอเราไปซื้อของมาเต็ม เราไปซื้ออุปกรณ์หลักล้านมานู่นนี่นั่น เจ๊งขายไม่ดีแล้ว มันก็อธิบายยากว่าทำไมนะไอ้คนที่เคยซื้อของเรากลับไม่ซื้ออย่างเงี้ย ก็ เตือนไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าขัดลาภบางคนบอกโหอาจารย์นี่กำลังจะขยายกิจการมาฟังอาจารย์เลยไม่กล้าขยายเลยโอ๊ยไม่งั้นผมรวยไปแล้ว คือมันก็พูดยากแหละ คือถ้าเกิดเรารู้ว่าขยายแล้วรวยแน่นอนก็ขยายเลยฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมผมค่อยๆไปดีกว่านะครับ อ่ะมาดูข้อแนะนำมันถัดไปนะเขาบอกว่างี้ เราควรจะมีเงินสดเหลือเพียงพอ เพื่อที่เราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกบังคับให้ขายหุ้นนะอ่ะมาตรงนี้ก่อนทำไมต้องมีเงินสดเหลือ เพราะว่างี้ฮะ คือบางทีหุ้นเนี่ยมันบางคนซื้อด้วย margin ผมอธิบายเพิ่ม margin ก็คือการไปกู้ บริษัทหลักทรัพย์ เอาเงินกู้นั้นนะมาลงซื้อหุ้นนะ พอลงซื้อหุ้นเสร็จปุ๊บถ้าหุ้นขึ้นก็ดีไปครับนะเพราะว่าเราก็กำไร แต่ถ้าหุ้นตกเนี่ย บริษัทหลักทรัพย์เขาไม่ไว้ใจเราหรอกว่าเราจะมีเงินคืนเขาหรือเปล่า เขาก็เลยเขาเรียกว่า force sell force sell ก็คือเอาหุ้นที่เรากู้มาซื้อเนี่ยนะขายเลยทั้งๆที่จริงๆอ่ะ ขายแล้ว มันขาดทุนนะแต่เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสัญญาเขามีสิทธิ์ในการขายบังคับขาย เพราะเขาก็ต้องป้องกันความเสี่ยงเขานี่คือบริษัทหลักทรัพย์ที่เราไปกู้มานะเพราะนั้นหุ้นเราบอกอุ้ยมันลงแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมันก็ขึ้นอะไรเงี้ยเขาไม่ฟังหรอกเพราะเขาไม่แน่ใจ เพราะนั้นเขาจับขายปุ๊บเอาเงินคืนเขานะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเรามีเงินเพียงพอเนี่ยไอ้การที่เราต้องไปกู้เงินมาซื้อหุ้นแบบนั้นมันก็จะไม่เกิดนะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งเนี่ยคือช่วงที่มัน downturn ช่วงที่มันแบบเศรษฐกิจมันย่ำแย่เนี่ยนะถ้าเรามีเงินสะสมเพียงพอจังหวะนั้นเป็นจังหวะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลย คือจังหวะที่คนไม่มีตังค์ซื้อจริงๆถูกนะเราเห็นธุรกิจนี้แบบโอ้โหเราจ้องมาตั้งนานราคามัน100 บาทตอนนี้เหลือ5 บาทเองแล้วดูธุรกิจก็ยังคงพอไปได้แต่ตังก็ไม่มีครับเพราะว่าช่วง downturn มันก็ downturn กันหมดเลย downturn ก็คือช่วงที่ตกต่ำเนี่ยมักจะตกต่ำเหมือนกันหมดเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีแบบ เก็บเงินสดไว้สักส่วนหนึ่ง ก็น่าจะดีอ่ะกลับมาที่ธุรกิจ ในผู้ประกอบการวันหยุด ผมว่าเงินสดก็สำคัญและสำคัญมากๆด้วย ถ้าคุณไม่มีเงินสดเลย เคยได้ยินที่เราคุยกันอยู่เรื่อยๆไหมที่บอกขายดีจนเจ๊งอ่ะ คือ ขายดิบขายดีเลย แต่ว่าเรายังขายเชื่อนะ คือยังเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ แต่ปรากฏว่า ซัพพลายเออร์คนขายวัตถุดิบเรามาเรียกเงินเรา ลูกน้องเราที่เราจ้างขอเงินเดือน เราไม่มีให้เขาก็ลาออก ซัพพลายเออร์ก็ไม่ส่งของ เราก็ขายให้กับลูกค้ารายต่อไปไม่ได้ มันก็ต้องเจ๊ง เพราะเขาก็ต้องฟ้องเรา เพราะว่าเราไม่ยอมจ่ายเงินให้เขาตามสัญญานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินสดรองรัง สิ่งนี้ก็จะช่วย พูดอีกนิดนึงสำหรับเรื่องเงินสด ใครที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยบอกโอ้ยงั้นผมสบายแล้ว ผมอยู่เป็นพนักงานประจำผมไม่ต้องเก็บเงินสดหรอกอาจารย์ เพราะว่าทุกเดือนผมก็จะมีเงินสดเข้ามา เรียนแบบนี้ครับ ความมั่นคงเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้วนะครับ บริษัทใหญ่ๆ เราก็เห็นมาเยอะแยะนะครับ ที่มันปิดมันล้ม หรือว่า lay off คนบางส่วนออก ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่เราได้เงินเดือนเดือนละแสนทุกเดือนสมมุตินะ มันไม่ได้เลยเหลือศูนย์แล้วบ้านต้องผ่อนรถต้องผ่อนทำไง นี่มันยังไม่นับครอบครัวที่ต้องดูแลอีกนะ เพราะฉะนั้นเขาถึงจะบอกไงว่าเราต้องเก็บเงินสดรองรังเราไว้ 6 เดือนอย่างน้อยนะครับ จะให้ดีเป็นปีก็ได้นะครับ อีกอันนึงครับที่เป็นบทเรียนคือเขาบอกว่าเราไม่ควรกู้เยอะเกินไป อันนี้ผมว่าชัดเจนแล้วก็ตรงกับ Weekend Entrepreneur ผมหุ้นเมื่อกี้ผมก็เล่าไปแล้วฮะกู้เนี่ยมันมีแต่ ความเสี่ยงแล้วก็ มันทำให้เราอยู่ในตลาดนานไม่ได้อะเหตุผลเพราะว่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง force sell ครับราคามันตกปุ๊บก็ถูกบังคับขายนะแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ใน ธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าจะทำ Weekend Entrepreneur แล้วไปกู้มาเลยเนี่ย ส่วนตัวนะ ส่วนตัวว่าผมไม่สนับสนุนนะลองอะไรที่มันง่ายๆ ยังไม่ต้องถึงกับขนาดที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาน่าจะดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าให้ระวังเรื่อง hot stock hot stock ก็คือหุ้นแบบร้อนๆเลย หุ้นที่อยู่ในกระแสข่าว ปกติเนี่ยนะไอ้ประเภทหุ้นที่มัน hot hot ที่เราได้ยินกันเนี่ย ส่วนใหญ่อะ มันราคาสูงมากๆแล้วอะคือถ้าราคามันต่ำเตี้ยเล่ดินไม่มีใครพูดถึงจริงป่ะ แต่พอมันขึ้นมา 10%อาจจะมีคนพูดถึงนิดๆ แต่ไม่ฮือฮา 20 30 40 50 60 100%โอ้โห เฮ้ย หุ้นตัวนี้เจ๋ง เรามักจะรู้ตอนที่มันประมาณนั้นอะ100% 150% 200%โอ้โห hot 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 แล้วเราจะเข้าช้าเสมอครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายไม่มีใครซื้อก็มีแต่คนขาย แล้วเราก็เป็นยอดดอย ยอดดอยคือติดราคาสูง เขาถึงบอกว่าอย่าไปสนใจเลย hot stock อะโดยเฉพาะหุ้นที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไร บางหุ้นบางตัวเนี่ยมันขึ้นโดยที่ไม่มี เหตุผลเลยด้วยซ้ำครับ คือมันขึ้นเป็นเท่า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 เลย กิจการก็ธรรมดาธรรมดา งบก็ธรรมดาธรรมดา ถามผู้บริหารผู้บริหารก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันใครมาซื้อ อย่างนี้อย่าไปยุ่งนะ ก็แล้วแต่อีกเหมือนกันพอพูดแบบนี้บอกอาจารย์เนี่ยพออาจารย์ไม่ให้ยุ่งผมเลยตกรถเลยตกรถก็คือเนี่ยตอนนั้นผมจะซื้อแล้วมันก็เลยไม่ซื้อพอไม่ซื้อนี่ขึ้นไปอีกเท่านึงไม่งั้นผมรวยแล้ว ก็ตอบยากอะครับเอาเรียนตรงๆนะคือเอาเป็นว่าความเห็นส่วนตัวผมว่าผมไม่ยุ่งถามว่าผมเสียดายไหม ทุกคนเสียดายแหละหุ้นขึ้นแล้วเราไม่มีเราอะเสียดายแหละแต่ถามว่าย้อนเวลากลับไปได้จะทำไหมผมไม่ทำหรอกเพราะว่าผมว่าความเสี่ยงมันเกินกว่าความเสียดายผมนะ Weekend Entrepreneur ครับผู้ประกอบการวันหยุดผมว่าก็เหมือนกันนะ ธุรกิจอะไรที่มันแบบ hot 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 มากระวังไว้ก่อน เพราะว่ากว่าเราจะรู้ว่ามัน hot เนี่ยมันอาจจะ too hot แล้วก็คือมันร้อนเกินไปแล้ว มันฮิตกันระยะมันเป็นถ้าใช้ศัพท์ภาษาไทยคือคล้ายๆไฟไหม้ฟางเนี่ย คือมาหูฮอตอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เลิกแล้วบางทีเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่ต้องทุ่มเงินไปเยอะเนี่ยนะไม่ทันกินเขาหรอกกว่าเราจะเข้าไปก็เสร็จแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าการซื้อหุ้นเนี่ยให้เราระวัง บริษัทที่ดูไม่ดีอ่ะดูงบแล้วดูแบบ ดูน่ากลัวหรือแม้กระทั่งต้องเพิ่มทุนต้องอะไรแบบ คือมันมีคนชอบดูไอ้หุ้นที่เขาเรียกว่า turnaround นะ turnaround stock เคยได้ยินไหม turnaround stock ก็คือหุ้นที่แบบว่างบมันแย่มาก แต่ว่าสุดท้ายกลับมาได้ดีแล้วก็ราคาหุ้นเพิ่มเป็น 10 เท่าอย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าจำไม่ผิดนะวอร์เรน บัฟเฟตเคยพูดบอกว่าไอ้ turnaround stock เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ turn หรอกส่วนใหญ่จะเจ๊งจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังสือเขาก็เลยบอกว่าที่เขาไปสัมภาษณ์มานะเขาก็บอกว่า อย่าเพิ่งไปยุ่งเลยไอ้หุ้นที่มันกำลังจะเจ๊งอ่ะนะครับมันเพราะมีโอกาสเจ๊งจริงๆ ผมว่าธุรกิจเราก็เหมือนกันนะ ถ้าเราลองดู แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Weekend Entrepreneur นะ เราคงไม่ทำธุรกิจเพื่อจะเจ๊งอ่ะ แต่ก็ถ้าเราจะต้องเอาเงินไปลงทุนเงินจากธุรกิจไปลงทุนเนี่ยก็ลองดูนิดดีๆก็แล้วกัน อะไรที่มันแบบ ดูท่าทางไม่ดีอ่ะนะ อย่างผมยกตัวอย่างอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Weekend Entrepreneur เหมือนกัน แต่ว่า mindset คล้ายๆกันคือเวลาคุณจะมีคนมาขอยืมเงินคุณเนี่ยแล้วคุณเห็นว่าคนนี้มันไม่มีวันที่จะจ่ายเงินคุณคืนคุณได้อะถ้าเขาไม่ใช่คนที่คุณรักหรือว่าเป็นครอบครัวใกล้ชิดเนี่ยคุณคงไม่อยากให้เขายืมใช่ไหมอารมณ์เหมือนกันนะครับ นั่นคือหลักการนะครับ มาดูต่อนะครับ เขาบอกว่ากฎข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยเป็นความลับที่สำคัญที่สุดเลย ในการลงทุนก็คือเรื่องของ safety คือความปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะลงทุนอะไรถามคำถามว่า เราเสียไปได้มากที่สุดเท่าไหร่โห ถ้าเป็นการลงทุนหุ้นนี่จริงเลยฮะ ไม่ใช่ว่าแบบฉันใส่หมดตัวเลยอะไรเงี้ยนะครับ ต้องดูความมั่นคงดูความปลอดภัยก่อนนะครับ เสียได้มากที่สุดเท่าไหร่นะ ธุรกิจก็เหมือนกัน ผมถึงพูดแล้วพูดอีกนะ ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยผมไม่อยากให้มันมาแบบใช้เงินเกินตัวกู้มาหรือว่าขายบ้านขายรถมาลงธุรกิจแบบผู้ประกอบการวันหยุด ผมว่ามันเป็นสนามลองก่อน คือไม่ให้ใช้เงินลงทุนเลยบางคนก็บอกแหมเป็นไปไม่ได้เราต้องมีนิดหน่อย ก็มีเท่าที่คุณคิดว่าเสียไปแล้วคุณไม่ได้เจ๊งอ่ะหรือว่าเสียไปแล้วคุณไม่เสียใจมากอ่ะคุณยังเอาตัวรอดได้อ่ะเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยเนี่ย คุณจะทราบครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ มันจะต้องมีอุปสรรคมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากอนาคตมันไม่แน่นอน คือหนังสือเล่มนี้พูดถึงอนาคตบ่อยนะ แล้วทุกคนพูดตรงกันว่ามันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเสียเวลาทำนายอนาคตหรอก เพราะว่าไม่รู้หรอกนะ สิ่งที่เราควรจะใช้เวลาก็คือ รักษา เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันความเสี่ยงอีกแล้วนะ คืออย่าให้มันเป็น permanent loss อะ permanent loss คือแบบถ้าพังแล้วไม่มีสิทธิ์ลุกกลับมาได้เลยอะนะ ให้พยายามสร้าง portfolio ที่มันสามารถอยู่รอดได้ ผมอธิบายคำว่า portfolio นิดนึงครับ portfolio เนี่ยเวลาเขาซื้อหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อตัวเดียวนะ ส่วนใหญ่เขาจะมีหลาย ๆ ตัว ก็ไม่ได้เยอะมากนักหรอกนะแต่ว่าการกระจายความเสี่ยงก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลายคนแนะนำนะ แต่ก็พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็พูดอีกยาวเลยอะ่ะ คือกระจายความเสี่ยงไม่ใช่ว่าแค่เยอะอย่างเดียวเยอะเราต้องรู้จักหุ้นเป็นอย่างดีด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแค่เยอะนะครับ เยอะแต่ไม่รู้จักเนี่ยสู้น้อยแล้วเรารู้จักไม่ได้นะครับ เขาก็บอกว่าทำ portfolio ที่แบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นโควิดมันก็โอเคมันก็พอผ่านไปได้นะ มันจะมีธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีก็ผ่านไปได้ พยายามทำแบบนั้นมันจะ safe กว่า กลับมาที่ รายการ Weekend Entrepreneur ของเรา ผมว่า หนึ่งในเหตุผลหลักที่ผมพูดถึงว่าทำไมเราควรทำผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย เพราะว่าเรากำลังสร้าง portfolio นี่แหละ ถ้าท่านเป็นพนักงานประจำนะ แล้วท่านมีรายได้อยู่ทางเดียวก็คือรายได้จากเงินเดือนเนี่ย ผมคิดว่า portfolio ท่านมีความเสี่ยงละ ถ้าเป็นสมัยก่อนๆเนี่ยบอกโอ้ยเงินเดือนไม่มีทาง เราไม่มีทางตกงานหรอกเราทำงานแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นแล้ว แล้วตรงๆนะฮะเงินเดือนเนี่ยเผลอๆมันจะไม่พอเอานะครับข้าวของเครื่องใช้เศรษฐกิจมันแบบโอ้โหมันวิ่งเร็วมากนะ แล้วเงินเดือนเราไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลดความเสี่ยงโดยการสร้างรายได้แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 ไอ้ Weekend Entrepreneur คล้ายๆ portfolio ที่เราจะบิวมันขึ้นมา อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่เขาเตือนมา คือเขาบอกว่าข้อมูลในอดีตมันก็ดีนะ แต่อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซะ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือก็กลับมาในคำเดิมคือลดความเสี่ยง ให้เราลดความเสี่ยงในแง่ที่เราอาจจะต้อง เตรียมพร้อมกับ worst case scenario กับสิ่งที่มันไม่คาดฝัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า เรามันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิม ผมยกตัวอย่างนะ ผมทำเอาหุ้นก่อนแล้วกัน ผมรู้เลยหุ้นตัวนี้ซื้อแล้วเดี๋ยวมันถึง cycle มันจะต้องขึ้นใช่ไหมนี่คือดูจากอดีต ดีครับที่เราได้ศึกษาข้อมูลในอดีตว่าโอ้ยเดี๋ยวหน้าหนาวราคามันจะต้องมาละ เพราะว่ามันขายสินค้าเกี่ยวกับการป้องกันความหนาวสมมติ แต่ปรากฏว่าปีนี้มันอาจจะไม่มาก็ได้นะ เพราะว่าคู่แข่งมาใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้แปลว่างั้นก็ไม่ต้องลงทุน แปลว่าเราต้องเตรียมพร้อมว่าถ้าเกิดมันไม่มาอย่างที่เราคิดเนี่ย เราจะจัดการความเสี่ยงนี้ยังไง เราจะขายไหม หรือเราจะถือรอไปก่อน เพราะว่าพอถึงจุดที่มันโกลาหลเนี่ยบางทีคิดไม่ทันคิดไม่ออกนะ เพราะนั้นเตรียมพร้อม ธุรกิจที่เราทำก็เหมือนกันนะ เราทำธุรกิจดีครับทำ Weekend Entrepreneur ดีครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยคุยกับเพื่อนเราไว้ มันแม้กระทั่งตัวเราเคยผ่านมาแล้วอะ เฮ้ย อันนี้เราเคยผ่านมาแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เตรียมแผนไว้เลยว่าถ้าเกิดต่อไปมันขายไม่ได้ดีเท่าเดิม มันขายได้แค่ครึ่งเดียวเราจะทำยังไง เราจะทำต่อไหม เราจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะ ถึงตอนนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ เราก็จะจัดการได้อย่างรวดเร็ว คือในหนังสือเขาเตือนแบบนี้ด้วยว่าเหมือนกับถ้าเกิดคุณไปอยู่ในที่ที่แบบจะเรียกว่าอะไรดีครับ เป็นที่ที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วอะ แล้วแต่ชีวิตคุณยังแบบที่ผ่านมา 10 ปีมันยังไม่มีอะไรที่มันเป็นสาเหตุ คือยังไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันเสี่ยงเลย ก็อย่าทำตัวว่ามันไม่มีความเสี่ยง คือเอาผมยกตัวอย่างนี่ผมยกตัวอย่างเองนะ มันเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยนะ มันมีความเสี่ยงในการเกิดแผ่นดินไหวใช่ปะแต่มันไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นมันจะแผ่นดินไหวหนักๆทุกวันนะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คราวนี้บางคนก็บอกโอ๊ยไม่ไหวหรอกเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่แผ่นดินไหวอันนี้เขาบอกอันนี้อันตราย เพราะเราจะเห็นการก่อสร้างตึกญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี safety margin เยอะมาก safety margin ก็คือแบบ สร้างตึกแล้วต้องเผื่อแผ่นดินไหวกี่ริกเตอร์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเปลือง cost นะ แต่เขาว่ามันสำคัญแล้วมันจำเป็นแล้วเขามีความเสี่ยงในเรื่องนี้อยู่ ผมว่าทำธุรกิจก็คล้ายๆต้องมี safety net นะ คือถ้าเกิดจะพลาดก็พลาดน้อย หรือตัวเองก็ไม่เจ็บมาก อารมณ์แบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะโยงก็กลับไปที่คอนเซปต์เดิมของผมนะครับว่าผมก็ไม่อยากให้เราลงทุนเยอะ พอลงทุนน้อยเนี่ยยังไงความเสี่ยงก็น้อยตามเพราะว่าเสียก็เสียนิดเดียว คราวนี้ผมพูดมาทั้งหมดในวันนี้พูดถึงแต่ความเสี่ยงซะเยอะเพราะว่าบทนี้เขาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงเยอะนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการสร้างความมั่งคั่งโดยที่แบบว่าเหมือนกับ ล้มแล้วก็ถ้าพลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ คุณก็อย่าไป ทำอะไรที่มันเสี่ยงเยอะๆครับ ถ้าเสี่ยงเยอะๆคุณพลาดแล้วอ่ะ คุณลุกขึ้นมาใหม่ไม่ได้ ผมขยายความตรงนี้นะ ความเห็นส่วนตัวผมทั้งในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะ และทั้งในเรื่องของการทำ Weekend Entrepreneur เนี่ย ผมอาจจะอยู่ ในกลุ่มที่ค่อนข้างจะกลัวความเสี่ยงเยอะหน่อย ก็อย่างที่เรียนว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับความคิดของทุกคนนะครับ แต่ผมชอบที่จะว่าอยู่ตลาดหุ้นนานๆ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปกับตลาดหุ้น เช่นเดียวกับธุรกิจนะ ผมไม่ได้เร่งว่าผมจะรวยภายใน 1 ปีข้างหน้า ขอสักหมื่นเท่าอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้มาทรงนั้นน่ะซึ่งไม่ได้บอกว่าคนคิดแบบนั้นผิด แต่ผม enjoy กับการที่ค่อยๆเติบโตไปนะครับสะสมความมั่งคั่งไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วสบายใจคือการลงทุนผมไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะมันต้องเป็นการลงทุนที่ผมนอนหลับสนิทตอนกลางคืน ถ้าหลับแล้วแบบขวัญผวาพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยผมไม่เอานะ ผมยกตัวอย่างเลยนะยกตัวอย่างด้วยความเคารพว่าคนที่ลงทุนเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะครับเพราะว่าสไตล์การลงทุนเราไม่เหมือนกัน แต่ยังให้ผมไปลงบิตคอยน์คริปโตเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมไม่กล้า ถ้าจะผมจะลงก็ลงเล่นๆแบบว่าเงินแบบเสียไปก็ไม่เสียดาย แต่ผมไม่กล้ารวยด้วยบิตคอยน์ ไม่ได้บอกว่าบิตคอยน์ไม่ดีนะเดี๋ยวนี้เขาก็รวยกันเยอะแยะแต่สำหรับผมผมนอนไม่หลับว่ะ ถ้าวันหนึ่งมันจะขึ้นลงกันแบบสวิงกันขนาดนั้นน่ะคือผมไม่เอาอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะ การรับความเสี่ยงของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกัน ในบทนี้เขาก็สรุปบอกว่าจริงๆการลงทุนก็เหมือนชีวิตนะ มันคือความสามารถในการเอาตัวรอดเมื่อมันเจอวิกฤตอ่ะ โอ้โหพูดนี่ถูกใจเลยคือมันสะท้อนแล้วกันอย่าเรียกว่าถูกใจเลย วิกฤตเนี่ยชีวิตเราก็ต้องรอดใช่ไหม การลงทุนเราก็ต้องรอดแต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะมันก็เหนื่อยเลยนะช่วงวิกฤตเช่นเดียวกับการลงทุนและเช่นเดียว กับการทำธุรกิจนะครับ นั้นโดยสรุปในบทนี้แล้วก็ในตอนนี้ด้วยนะก็คืออันแรกก็คือ ต้องยอมรับนะว่าโลกเรามีความไม่แน่นอนทั้งการลงทุนทั้งการทำธุรกิจนะครับ ถัดไปก็คือถ้าเป็นไปได้อย่าไปติดหนี้อย่าไปกู้หนี้ยืมสินอย่าไปลงทุนเกินตัวทั้งลงทุนในตลาดหุ้นทั้งลงทุนในธุรกิจนะครับเพราะว่าถ้าไปทำแบบนั้นแล้วสุดท้ายอ่ะเราจะมีแต่ความเครียด แล้วก็ ถ้าลงทุนก็ถือไม่ได้นานเนี่ยเพราะว่าบางทีก็โดนบังคับขายนะครับแล้วคนที่เขาให้เงินกู้เราแน่นอนเขาไม่ได้เป็นญาติเรานี่บอกเฮ้ยไม่เป็นไรไว้คืนทีหลังไม่ใช่หรอกเขาก็ต้องเอาธุรกิจมาก่อนนะครับ อันที่3นะครับสิ่งที่เขาแนะนำ ในการลงทุนก็คืออย่าไปมองแค่ short term gain คือเอาให้กำไรสั้นๆอย่างเดียวก็บอกว่าให้เราอยู่รอดในระยะยาวด้วย สำหรับผมถูกใจสไตล์การลงทุนของผมอยู่แล้วเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือการลงทุนแนวระยะยาวนะ VI Value Investor นะครับ ธุรกิจผมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันผมไม่อยากทำธุรกิจวันนี้รวยพรุ่งนี้เลยทันทีแต่ว่าถ้าเจ๊งก็เจ๊งพรุ่งนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบนะ อันที่4ก็คือระวังเรื่องของความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไปและความประมาท อันนี้เตือนไว้ทั้งนักลงทุนเตือนไว้ทั้งนักธุรกิจทำ weekend entrepreneur เนี่ยถ้ามั่นใจมากเกินไปเราก็จะทำอะไรเสี่ยงๆใช่ไหมเฮ้ยฉันไม่มีพลาด ประมาทเหมือนกันนะเฮ้ยฉันเคยทำแล้วมัน work ก็ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะ work all the time มันจะ work ตลอดไป และบทเรียนนั้นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ ถ้าเรากลัวความเสี่ยงเราต้องเผื่อไว้เยอะๆครับเขาเรียก margin of safety อะครับ ต้องเผื่อไว้เยอะๆ อย่างเมื่อกี้ที่ผมแนะนำเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเฮ้ยโทษทีการเก็บเงินของเรา 6 เดือนเนี่ยก็คือกลัวความเสี่ยงไงก็ถ้าเกิด 6 เดือนยังหางานไม่ได้ฉันก็ยังไม่อดตายจริงไหม แต่ถ้าเกิดไม่กลัวเลยนะเราไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยตกงานเดือนเดียวก็แย่แล้วบ้านโดนยึดทันทีเนี่ยอย่างนี้อันตรายนะครับ อ่ะ จริงๆหมดแล้วนะแต่ขออนุญาตเพราะว่ากลัวไม่ทั่วถึงจริงๆเคยพูดไปแล้วแหละนะแต่ว่าขอพูดประชาสัมพันธ์ 2 เรื่องนะครับ 1 คือ OKR Diary ผมยังไม่ทราบยอดเลยนะตอนนี้เพราะว่ารอบนี้ฝากทางสำนักพิมพ์อะไรเอ่ยช่วยจัดจำหน่ายให้เพราะว่าผมไม่มีเวลามาบริหารจัดการเรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์ด้วยนะ ก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความตั้งใจคือจะไม่ได้พิมพ์บ่อยๆนะครับก็คิดว่าจะพิมพ์ปีละครั้ง แล้วช่วงนี้เป็นช่วงปลายปี จริงๆช่วงนี้ผมเลื่อนเข้ามานะครับไอ้ OKR Diary เนี่ย เพราะว่าปกติพิมพ์ประมาณธันวานะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเลื่อนเข้ามาเพราะว่ามีคนสอบถามมาเยอะก็เลย จัดพิมพ์เดือนตุลาเลยนะครับถ้าใครต้องการจะสั่งนะ สั่งไปผมมีอยู่ในเพจ pin post ไว้นะครับอยู่ในเพจ Nopadol Story N O P A D O L apostrophe S แล้วก็ S T O R Y นะครับเข้าไปสั่งได้ตามรายละเอียดนั้นเลยนะครับ ถ้าสั่งเป็นจำนวนมากเกิน 20 เล่มก็ inbox มาในเพจ Nopadol Story ก็ได้นะครับ อันนั้นคืออันแรกแล้วถ้าหมดแล้ว ผมต้องบอกว่าไม่การันตีนะครับว่าจะมีพิมพ์เพิ่มหรือเปล่า ในปีในระหว่างปีนะครับต้องขออภัยด้วยไม่แน่ใจจริงๆ คือพอมาติดต่อเป็นรายย่อยแต่ละคนบอกพิมพ์ไหมพิมพ์ไหมอย่างเงี้ยมันพิมพ์ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า ลงพิมพ์เขาไม่พิมพ์ให้หรอกครับ5แผ่น10 แผ่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้น ก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์ หรือว่าท่านอยากจะไปซื้อแจกพนักงานที่ทำ OKR อยู่ หรือจะไปแจกใครปีใหม่เผอิญช่วงนี้มันอาจจะยังไกลปีใหม่ซะหน่อยแต่ว่า พอใกล้ปีใหม่ผมก็เกรงว่าเดี๋ยวท่านติดต่อมาก็จะไม่มีอีกนะครับก็เลยช่วงนี้ประชาสัมพันธ์เยอะนิดนึงนะครับอยากให้ทั่วถึงแต่ว่าถ้าเกิดท่านทราบแล้วเราก็ซื้อแล้วก็ขออภัยนะครับคือเดี๋ยวท่านจะรำคาญนั่นเองว่าเอ๊ะทำไมเตือนบ่อยจังก็ซื้อไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยว อัปเดตยอดเมื่อไหร่ผมจะได้พอจะได้บอกได้ว่ามันยังเหลือเพียงพอมากน้อยแค่ไหนนะ อันที่2ครับอันนี้เพิ่งได้รับทราบข่าววันนี้นะครับว่าผมหนังสือเล่มที่2ของผมเนี่ย ตีพิมพ์แล้วเล่มแรกถ้ายังจำได้นะครับเป็นเล่มที่ ผมได้ ออกไปตั้งแต่ต้นปี Personal OKR กับสำนักพิมพ์อมรินทร์นะ แล้วเล่มนี้เนี่ยจริงๆส่งต้นฉบับไปตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันนะครับแต่ว่า มาออกตอนนี้เลยวันนี้เลยนะครับที่ท่านฟังอยู่เนี่ยนะครับจริงๆเมื่อวานนี้ถ้าเกิดท่านฟังตรงวันก็คือเมื่อวานคือวันศุกร์นะหนังสือชื่อว่าทักษะที่หายไปในทศวรรษที่ 21 คือ The Lost Skill ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับที่ให้โอกาสออกหนังสือร่วมกันนะพิมพ์หนังสือเล่มนี้ นะก็ ผมอยู่แชร์อยู่ในเพจเหมือนกันนะครับ สั่งจองได้เข้าใจว่าน่าจะจัดส่งต้นเดือน พฤศจิกามั้ง หรือยังไงสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแต่ตอนนี้เขาเปิดสั่งจองแล้วเข้าใจว่าตอนนี้จะเป็นช่วง ที่น่าจะลดราคาด้วย นะครับเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้เขียนโดยผมเองเนี่ยนะครับเป็นภาษาไทยก็เข้าไปในเพจก็ได้ หรือเข้าไปในเพจของสำนักพิมพ์ WeLearn หรือเข้าไป welearnbook.com ก็ได้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ The Lost Skill นะครับทักษะที่หายไปก็ลองเข้าไปติดตามได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.